เรียบร้อย เค็มได้ไหมเนี่ย
ใช่ เอามาบังแสงเอาเอามือบังแสง
ไม่ได้
นี่ไม่มีแสงนะครับ อันนี้รับแสง
พังแล้วนะ
ยกออกเลย ยกออก
ยกยังไง
เอาออก
เอาอะไรออกไอ้นี่นะยกลอยขึ้นมาเลย เนี่ยนะ
เออให้เขาดูตัวประกอบ ยกขึ้น
ยกขึ้นมาเลยหลุดเลยนะ เดี๋ยวผมจุ่มลงไปอีกนะ
อืม